เดี๋ยวผมแกะข้างในมาให้ดูครับ มีกาวค่อนข้างเยอะครับเครื่องนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในต่อ แกะออกมาได้แล้วครับ ต่อไปจะดึงบอร์ดแล้วครับ กาวเยอะหน่อยเครื่องนี้ ถอดยากนิดนึงครับ นะครับ เดี๋ยวก็แก้ไขแล้วเดี๋ยวดูทีครับ
ล่าสุดเขาบอกผมว่า เขาเก็บเกิน1 ล้านไปแล้ว แล้วก็เกิน2 ล้านไปแล้วด้วย
ประกอบเรียบร้อยครับ
เมื่อช่วงต้นเดือนเขาก็ไป เที่ยว เช็ค
เรียนต้องเองกูเปิดต้องเบ่งตัวเองฟังจนป่ากันบ้านต้องรอดสร้างคนก็บูลี
ต่อไปประกอบครับ มีกาวเยอะน่าจะประกอบยากหน่อย ดูกันต่อครับ เครื่องนี้ต้องรัดยางไว้เพราะว่าเขาติดกาวมานะครับ ตอนกลับเราก็ต้องติดกาวบางส่วนครับ ผมกลัวว่ามันจะไม่แน่นดี ผมเลยเอายางรัดไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้กาวแห้งสนิทก่อนนะครับ เพราะแต่ผมใช้เป็นกาวเจลแบบนี้ครับ เวลาแกะแกะง่ายครับ แต่เวลาติดก็ติดแน่นครับ แต่มันจะไม่ค่อยทนความร้อนนะครับ มาลองฟัง นี่ไม่รั่วแล้ว ขอนิ้วสอดเข้าไป
เนื้อหาท่านก็พิมพ์มาอ่านกันเหลือเกิน นะครับ แล้วเราก็มอง งานของเราก็คือเราสถาปนิกเล็กๆครับ
อนาคตยังยาวไกลอุปสรรคต้องฝ่าฟันถึงบ่แม้ในวันนี้ก็คงต้องมีสักวันบ่มีไผที่จะเก่งในวันแรกที่ได้เกิดชีวิตนี้ต้องได้ลองต้อง
อันนี้หลังจากเอายางรัดออกแล้วนะครับ แน่นแล้ว ทิ้งไว้หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันครับ จนผมลืมไปเลย กดเร็วไปนิด
ในวันนี้ก็คงต้องมีสักวันบ่มีไผที่จะเก่งในวันแรกที่ได้เกิดชีวิตนี้ต้องได้ลองต้องเห็นต้องได้เปิดมีเรื่องราวอีกหลากหลายมีทั้งสายมีทั้งเกิดทุกๆอย่างมีความหมายบอกเข้าใจให้ไปเสิร์
มาดู Charge5 กัน ปกติแล้วนะครับ อันนี้ พร้อมแล้ว พร้อมกลับแล้ว อาการตอนรับมาคือบลูทูธไม่ไกลบ้าง ไฟไม่ติดบ้าง บางทีก็เปิดไม่ติด แล้วก็ตอนที่ผมก่อนที่ผมจะซ่อมนะครับ คือเปิดไม่ติด อาการเขาไม่คงที่ครับ รวนไปรวนมานะครับ อันนี้ปกติทุกอย่างแล้วเดี๋ยว ในแอปก็ปกติแล้วใช้แอปได้ปกตินะครับ ผมชาร์จแบตไว้ 100% ละอันนี้
กันก็นำเมียสิมันคงบ่ต้องมางงผู้สาวหน้าตกคำลงแรงให้ตั้งวงก็ทนและลาจะลำ
ก็มีซ่อมบอร์ดไปนะครับ ตัวนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ